ถ้าคุณกำลังมองหาของขลังเสริมดวง สามารถเข้าไปดูพระเครื่องและเครื่องรางที่ชุมชนของ Eagle of No มีเครื่องรางของขลังมากมายให้ท่านได้ร่วมประมูลและเช่าบูชาเพื่อเสริมดวง หรือ แอดไลน์ ไอ ดี แอท เอช เอ็ม คิว ศูนย์ ห้า เก้า เก้า ที อย่าลืมไปร่วมสนุกกันนะครับ
พบกับพุทธคุณดี ของขลังเด็ด เครื่องรางครบเซตกับ Eagle of No สวัสดีครับ พบกับ Eagle of No กันอีกครั้ง วันนี้เราจะนำเสนอเรื่องอะไรนั้น โปรดติดตามรับชมกันได้เลยครับ
ผู้สืบทอดวิชาดอกน้ำมนต์ให้โชค หลวงพ่ออุ้ย ทายาทเกจิดัง หลวงพ่อเขียน ใครได้อาบน้ำมนต์มหาลาภ กลับไปจะมีโชคลาภทันที พระเกจิดังเพชรบูรณ์ ผู้สืบทอดวิชา ดอกน้ำมนต์ให้โชติ หลวงพ่ออุ้ย สิริปัญโย วัดคลองคล้า เพชรบูรณ์ หลวงพ่อเขียน พระเกจิดัง แห่งวัดสำนักขุนเณร อำเภอบางมูลนาก จังหวัดพิจิตร พระอริยสงฆ์ผู้ทรงวาจาศักดิ์สิทธิ์ เป็นที่เลื่อมใสของเหล่าสาธุชน และคณะศิษยานุศิษย์ มีความเชี่ยวชาญ เป็นที่เลื่องลือไปทั่วสารทิศ จนได้รับการยกย่องจากชาวเมืองพิจิตร เป็นพระเกจิร่วมสมัยกับหลวงพ่อทบวัดชนแดน จังหวัดเพชรบูรณ์ และมีศิษย์สืบทอดพุทธคมของท่านอีกรูปหนึ่งคือ หลวงปู่อุ้ย สิริปัญโย วัดคลองค้า อำเภอชนแดน จังหวัดเพชรบูรณ์ สิริอายุ แปดสิบหก ปี เกิดที่บ้านคลองลำพู ปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบสี่ อำเภอบางมูลนาก จังหวัดพิจิตร ท่านมีนามเดิมว่า พระประเสริฐ นามสกุล มีรัตน์ บิดาชื่อนายเชื้อมีรัตน์ มารดาชื่อนางพิงจันทร์ เป็นบุตรคนที่สองจากทั้งหมดเจ็ดคน บรรพชาสามเณรอายุ สิบหก ปี มีหลวงพ่อเขียนเป็นผู้บวชให้ ศึกษาอักขระขอมบาลีและศึกษาการปฏิบัติกรรมฐาน กระทั่งอายุ ยี่สิบ ปีบริบูรณ์ เข้าพิธีอุปสมบทวัดสำนักขุนเณร ตำบลวังตะโก อำเภอบางมูลนาก จังหวัดพิจิตร อยู่จำพรรษาที่สำนักขุนเณร เริ่มศึกษาธรรมะกับหลวงพ่อเขียน หลวงพ่อเขียนได้ถ่ายทอดวิทยาคม อักขระเลขยันต์ ภาษาขอม ภาษาบาลี เขียนผงลบผง และพระคาถาต่างๆ และโดยเฉพาะ ทำการน้ำมนต์มหาลาภ ใครได้อาบน้ำมนต์กลับไปจะมีโชคลาภ และสอนคาถาคงกระพันชาตรี คาถาเรียกลาภ และมนต์เสน่ห์เมตตา การย่นระยะทาง การฝึกพลังจิตมุ่งมั่นศึกษาจนมีความชำนาญ กระทั่งหลวงพ่อเขียน ไว้ใจให้เขียนยันต์อักขระแทน ทำน้ำมนต์แทน หลังจากการมั่นใจปฏิบัติจึงออกธุดงค์ อยู่รุกขมูลร่ำเรียนไปทั่วทุกภาค เป็นเวลาหลายพรรษา ระหว่างธุดงค์ หลวงพ่อเขียนปรากฏกายให้เห็น พร้อมพูดเสียงว่า ท่านอุ้ยกลับได้แล้วเน้อ ก่อนหน้านั้นวันเดียว หลวงพ่ออาการโรคเกาต์กำเริบ นอนพักในกุฏิ พอกลับมากราบหลวงพ่อท่านทักว่า เราไปตามก็ไม่กลับหนอ ต้องให้เราเอ่ยปากชวนหนอ ถึงจะกลับหนอ ต่อมาไม่นานหลวงพ่อเขียนละสังขาร หลวงปู่อุ้ยจึงลาสิกขากลับไปช่วยบิดามารดาทำไร่ทำนาและมีครอบครัว ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบ เบื่อหน่ายทางโลกจึงออกบรรพชา มีพระครูพัชรโสพล หรือหลวงพ่อโสดา วัดชนแดน เป็นพระอุปัชฌาย์ พระอาจารย์ทองใบเป็นพระกรรมวาจาจารย์ และพระอาจารย์บุญเรืองเป็นพระอนุสาวนาจารย์ มีฉายาทางธรรมว่าสิริปัญโย ได้หลีกหนีผู้คน มาจำวัดคลองคล้า อยู่อย่างสงบไม่ชอบความวุ่นวาย ได้พบหลวงพ่อหวาน อดีตเจ้าอาวาสวัดคลองคล้า น้องหลวงพ่อเดิม พระเกจิเรืองเวทวิทยาคม ผู้ถือธุดงควัตรตลอดชีวิต ได้ถ่ายทอดสรรพวิชาให้จนหมดสิ้น ยังได้พบหลวงปู่พวง อดีตเจ้าวาดวัดน้ำพุสามัคคี ศิษย์เอกหลวงพ่อทบวัดชนแดน ได้สอนกรรมฐาน การปลุกเสกพระ การทำวัตถุมงคล หลวงปู่อุ้ยตั้งมั่นอยู่ในสมณธรรมอย่างเคร่งครัด มีวัดปฏิบัติเรียบง่าย เป็นที่เลื่อมใสศรัทธาของผู้คนที่ได้พบเห็น เชี่ยวชาญวิทยาคมเป็นเลื่องลือ ได้รับการถ่ายทอดและได้รับการยกย่องว่าเป็นพระอาจารย์ระดับแนวหน้า ยามได้รับกิจนิมนต์ไปงานบุญต่างๆ ไม่เคยปฏิเสธ แม้ว่าอายุจะย่างเข้าสู่วัยชรา และมีปัญหาด้านสุขภาพการอนามัยตามวัย หากหลวงปู่ไปไม่ไหว ท่านจะมอบหมายให้พระอาจารย์สองรูป ที่ปฏิบัติรับใช้ทำหน้าที่แทน คือ พระอธิการและพระสุริยา ศิษย์ก้นกุฏิผู้สืบทอดวิชาทั้งหมด สำหรับด้านวัตถุมงคล ที่อธิษฐานจิตปลุกเสกแล้วนั้น ล้วนแล้วแต่มีประสบการณ์เล่าขาน โดยเฉพาะพระอุปคุต พระเหนือพรหม เหรียญรุ่นแรก พระกิ่งสายลก ท้าวเวสสุวรรณ ทำให้บรรดานักสะสมพระเครื่องวัตถุมงคลต่างๆ เสาะแสวงหาบูชามาครอบครองติดตัว เกียรติคุณบารมี รวมทั้งพุทธาคม และพลังจิตของท่าน ทำให้ได้รับการยกย่องว่าเป็นพระเกจิชื่อดังของจังหวัดเพชรบูรณ์ หลวงพ่ออุ้ยท่านได้ละสังขารเมื่อวันที่ สิบสี่ กันยายน ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบ เวลา สิบห้านาฬิกาห้าสิบเก้านาที สิริอายุ แปดสิบหก ปี
ก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับการนำเสนอในครั้งนี้ ในคลิปต่อไปเราจะนำเสนอเรื่องอะไรนั้น โปรดติดตามกันด้วยนะครับ ถ้าชอบโปรดกดไลค์ ถ้าถูกใจโปรดกดแชร์ ถ้าไม่อยากพลาดคลิปใหม่ๆ โปรดกด ซับสไครบ์ อย่าลืมกดกระดิ่งกันด้วยนะครับ เพื่อจะได้เป็นการแจ้งเตือนการอัปเดตคลิปมาใหม่